หลายส่วนกรมส่งเสริมเกษตร
ครับ
อะไรเนี่ยท่านบอกมาเลยมีปัญหาอะไรเดี๋ยวผมจะแก้ไขให้
วันนั้นก็ไปรับ รางวัลแปลงใหญ่ฉะเชิงเทราได้ปีนี้ได้ชมเชยครับสองปีก่อนได้ที่หนึ่งของประเทศที่วันที่เก้าที่ท่านมอบครับครับผมก็อยู่ที่นั่นเลยครับผมครับขอบคุณมากครับท่าน
ครับผมครับครับ
นะ ต้นน้ำอย่าพึ่งเพราะไม่งั้นน้ำถึงหน้าบ้านตัวเองเอาไว้ก่อนไม่ไปก่อนนะก็ต้องอะไรพวกนี้แหละ
เพราะว่าเกี่ยวกับการระบายน้ำ จากกรุงเทพในเขตประเวศมา มาใน โรงพยาบาลบางปะกงเพื่อ บรรเทาปัญหาน้ำท่วมที่บริเวณ ลาดกระบังเท่านั้นเองนะฮะ
อืม
ซึ่งน้ำก็เริ่มจะลดลงแล้วแล้วก็ช่วงนี้เกษตรกรก็ส่วนใหญ่ก็ได้เก็บเกี่ยว แล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะ
อืมแต่นี่ว่าลาดกระบังเนี่ยนี่เขาระบายมาสู่เราเนี่ยเยอะไหมครับแล้วก็มันจะมีปัญหากับคนในพื้นที่ต่างๆไหมครับ
ไม่มีเมื่อกี้ตอบไปแล้ว
อืมครับ
เราเก็บเกี่ยวไปแล้ว
อันนี้คือของฉะเชิงเทราเก็บเกี่ยวไปแล้วใช่ไหมครับแต่ทีนี้แบบกระทบกับบ้านเรือนหรือว่าอยู่ริมน้ำเนี่ยมีไหม
ไม่ยังไม่ยังไม่มีเพราะว่าเพราะว่ายังไม่เยอะ
ปริมาณการระบายมาสู่พื้นที่เราเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้หกประมาณห้าเกือบเกือบหกล้านลูกบาศก์
ต่อวันใช่ไหม
ลูกบาศก์อะไรนะ หกล้านลูกหกล้านลูกบาศก์